ได้ของมาเมื่อไหร่เราจะได้ลองว่ามันเป็นยังไงเงี้ยเวลามากินปุ๊บรู้สึกดีประทับใจตั้งแต่ซองแรกจากไฟเบอร์ กิน เหมือนขึ้นสวรรค์น่ะเพราะตกนรกมานานมันแย่ปวดหัวมึนงงเพราะระบบขับถ่ายเราไม่ดีเป็นริดสีดวง เรื่องริดสีดวงน่ะมันเล่ายาวเล่าไม่ได้5 นาทีมันไม่จบ
ใช่
<laughs> มันต้องไปฉีดตูดให้ตูดระเบิดหลายรอบอะเอาคิดดูดิแล้วตูดอะถูกอะไรได้ที่ไหนมันเจ็บนะมันอักเสบนะ
อืมอืม
เนื้ออ่อนๆนะเอาเข็มไปจิ้มมันเจ็บไหมล่ะฉีดยาเข้าไปปวดอีกอะแล้วมันต้องรอให้เน่าอีก7 วันนะกว่าจะทำงานได้นะต้อง 2-3 อาทิตย์นะ แล้วมันหายไปนะระเบิดเสร็จมันหายเสร็จแล้วมันริดสีดวงโผล่มาใหม่เพราะเรายังใช้พฤติกรรมเดิมๆระบบขับถ่ายเราไม่ดี พี่ก็ตูดระเบิดแล้วระเบิดอีกคิดดูตั้งแต่ลูก คลอดออกมา30 กว่าปีอะ 2-3 เดือนกูดูระเบิดตูดอีกแล้วระเบิดตูดอีกแล้วแล้วก็นึกถึงมะเร็งเวลาถ้าขี้ไม่ออกอะแล้วเลือดมันไหลอะริดสีดวงคือมันเป็นมะเร็งหรือเปล่าเลือดออกตูดเนี่ย เลือดมะเร็งหรือเปล่าไปหาหมอหมอบอกไม่ใช่มะเร็งนะ แต่ก็อย่าให้เป็นนี้ประจำเพราะถ้ามะเร็งเนี่ยเลือดมันจะสีดำ เราก็โล่งแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองกินยาระบายก็ไม่อยากกินเคยกินแล้วปวดบิดปวดทรมานแย่มากแล้วก็กลัวเคยด้วยแต่ถ้าพูดแล้วของมันขึ้นเห็นไหม <laughs> ทีนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเวลากินอันนี้ปุ๊บมันโล่งตอนเช้า มันถ่ายปุ๊บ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 โล่งแล้วแปลกมากเป็นคนนอนไม่หลับปกติเนี่ยนอน5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1นอนหลับตื่นมานะเหมือนคนซึมเศร้าตื่นมา3 โมงเช้าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงหัวเข่าก็ไม่ดีมึนงงยกแขนก็จะไม่ขึ้นกดไปนี่เนื้อบุบเลยเพราะลมในตัวเราเยอะในท้องเราเต็มไงเจ็บเอวเจ็บหลัง